ปลานี่เฉลยออกมาเป็นภาษาไทยเนาะ
เออเออลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะอ่าลองเบิ่ง
โอเคพี่น้องเอ้ย
เออลอง
พี่น้อง
อ่า
ลองลอง
ลองถามมันอยู่สับแก้วเอา
เดี๋ยวนะบอทู
เอ้าเจ้าว่าสิถามมันนี่
เอาน้องปลามื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
วันนี้หนูว่าจะรับประทานอาหารกับ แกงแกงปลา
โอ้
แกงปลา
ค่ะ หนูซื้อลูกปลานามสกุลชื่อมาริซอนค่ะ
เอาอายุ
อายุสิบสามปี
โอ
ช่อง้ทางติดต่อ
กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะกะกับสบายดีมือข้างเดียวพี่น้องเอ้ยอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องเนาะกะบ่ว่ากันเด้อพี่น้องกะบ่มีคนจับกล้องให้พี่น้องเอ้ยอ่ากะเข้ามาทักทายสบายดีบ่าวสีพองนี่เด้อเนาะกะสบายดีว่าอยู่ภายในประเทศเฮานี้หรือว่าอยู่ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกะยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวสีพอง channel คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็คือคลิปเนาะคลิปอ่าอัปเดตใหม่ไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมอ่าว่าเฮ็ดงานหรือว่าเลิกงานกะ เวลาว่างก็เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสีพองนี่เด้อเนาะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสีพองได้พี่น้องเอ้ยเอ้าเฮากะบ่ซักษาเสียเวลาเฮากะไปหาทักทายหรือว่าไปสบายดีน้องป่าหรือว่าน้องลูกป่ากันเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้มาฮอดจอดถึงทางเฮือนน้องเพิ่นแล้วว่าเป็นจังไดเนาะอ่าโอเค ไปทักทายสบายดีกันเลยพี่น้อง เริ่มเลยพี่น้องเอ้ยน้องปลาเช็ดอย่างเด้
เอามาถามใครน้องปลาเป็นเฮ็ดหยังเด้นะ
เอา
เป็นหยังอะนะ
เอาอะไรยังบานี่ฮะใช่
ไปไหน
โอ้
เอาไปแกงกิน
อ้าว
รักนะแม่ค่ะรักนะแม่
ปลาออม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 ใช่ใช่เอาออมเลยจับได้ปะเอาเลยเลยใช่ อ้าวรุดแล้วบานี่ ได้บ่ได้แล้วบานี่ตาแล้วจ้อยบ่ได้กินบานี่แล้วจ้อยบ่ทาเอ้ยบ่ได้ช้ำ
อ่าแล้วจ้อยบ่เห็น
บ่ออก
โอ้ยอ่ะสบายดี
น่าสบายดีน้องป่าป้า
โอ้ยพากันเฮ็ดหยังอะนะ
ไล่ไก่
ตะ
สิเฮ็ดหยังบัดนี้
ต้มกิน
อ้า
บ่ทันฉันเนาะตาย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 
ยันคือว่าอยากเข้า โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่กินบ่กิน
บ่เป็นหยังเด้อ
สิไล่ไก่ต้มไก่ใส่ชุบเฮากินบ่น่ะ
แม่นเพิ่นว่าสิต้ม
โอ
อืม
ไก่ให้
้ย
โอ้ยบ่บ่เป็นหยังบ่ได้มันก็ยาก
ข้อยบ่กินบ่กิน
เนาะ
เออ
เลยเลยเลย
ไก่ตัวเป็นๆเลยเนาะโอ้ย
แม่น
แม่น
ทางจะมาบ่กินได้
เจ้าเบิ่งเนี่ยจักคนน่ะเนี่ยน้องปลาเจ้าต้องสี่ตัวไว้สี่คน
ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปสั่งได้กี่นี่นะ
ตัวเดียว ตัวเดียวบ่อี
ตัวเดียวตัวเดียวบ่ยินนะสำนันเนาะ
โอ้แม่แม่น
บ่อิ่มนะเด้แต่ตัวเดียวก็ยังบ่ได้ซัก โอ้พากันเมื่อยหอบหืดเดี๋ยวมันง่าย
เป็นไรไก่
อืม
นี่ทีมงานเฮา
ไล่มาสิ
กินเนาะน้องปลาก็ได้
เห็นเพิ่นเห็นชุมเฮาว่าว่ามันมาขามออนไลน์มือเนาะ
มายังเป็นยังน่ะบัดนี้ ป้า
เป็นยังน่ะ
มือจนเป็นบาด
ค่ะ
ไล่เมื่อกี้นี้เนาะป้าเบิ่งอ่ะ
อ่า อ๋อ
อ๋อมือถลอกเลยพี่น้อง
อย่าเด้อบัดนี้เด้อน้องป่าเด้อบ่ต้องไปไล่เพิ่น
โดย
เอออยากเออ
นั่นแหละเพิ่นให้ได้น่ะ
นี่
แม่น
อ่าเห็นมาว่ามื้อนั้นบ่หยอกสิกันเนาะ
มือจนทะเลาะพี่น้องเอ้ย
มามื้อนี้
บ่ยอม
ไล่กับน้องมินตา
สิได้ต้มไก่ให้กินดีๆนี่
เป็นจริงได้แล้ว
เนาะอ้าจ้ะ
อ่า
เพิ่นก็บ่ลืมเนาะ
บ่ต้องได้
เออ
เอาเอาน้องมินตามานำเลย
โดย
อืมมาอ้อมซอย พี่น้อง
พร้อมช่วยกัน
เพิ่นบอกเจ้าอยู่บ่ว่ามาจับไก่น่ะ
เลิกดีดอก
โดย
เออยันว่าไปไปดินนั่นแน่สิ
อืม
บัดมาแล้วส่วนจับไก่
เนาะ
อันนี้คือบ่ไปจับน้ำกันสะอาสบายดีก่อนเนาะ
อืม
เออ
โอ้ยเจ้าคือบ่ไปได้น้ำเพิ่นเนาะเป็น
เออน้องแอน้อย
โอ้
อะไร
ย่าน
ย่าน
อย่าหัน
ย่านได้บ่ทันบ่เออ
เออ
อ้าวเนาะ
อ้าน้องปลานี่พากันไปไล่อ่าอ่านั่น
จับไก่เนาะ
จับไก่ว่าซั่นแต่ว่าบ่ได้จักตัวอ่าได้หยังให้สร้างกินมื้อนี้เนาะ
โดย
มีปลา
อืม
ชื่อหนึ่งปลาเด้
อืม หนึ่งปลา
ปลาหยังน่ะ
ป้ายัง
ปลากินหญ้า
ปลากินยาก
เกี่ยวปลาตัวใหญ่เย็นกระเด้นี่นะ
ปลากินหญ้า กินบ่ได้เนาะปลาตัวใหญ่กินบ่ได้
เอ อ โดยโดยบ่หยอกน้องเพิ่น
อืม
โอ้ปลาตัวใหญ่กินสร้างจะคนนี่
เอาเจ้าคือบ่นั่งลูกบ่เมื่อยบ่
อืม
บ่
เมื่อยมาแต่อันไล่ไก่เลยอ่าเต้อ
อื ม
อืมแต่เบิ่งเพิ่นฮู้จักว่าซุมเฮาสิเข้ามาแหละ
พากันได้เฉย
ในไก่เตรียมไว้ถ่าเลยเนาะนี่
อืม
โดย
โอ้
บ่ได้ซ้ำติ
เนาะบ่ได้ซ้ำ
โยหลายไล่ไก่กลางเว้นมันสิได้จักเทื่อเนาะน้องปลา
ไก่มันเหี่ยอยู่แล้วตอนเย็นเนาะ
แม่นเจ้าต้องจับไปกลางคืน จับก็บ่ต้องจับมันดอกมันก็ย่านคือกันโอ้ยตอนใดมันก็ปบคือกันนั่นใส่มันเฮ็ดให้เจ้ามือบาทหนึงไม่ไล่น่ะ
อืม
เบิ่งเบิ่งมันว่า คือไล่ข่อยพลึกแท้มันว่า
มันก็ปบเลยเนาะมันย่านตายคือกันนี่
แม่นแม่นอ่า
พากันได้แต่ดนนะบ่นี่นะ
ก็บ่ได้โดน
โอ
อื้ มบ่ได้เนาะ
ไล่ไก่เมื่อยไปสิให้รางวัลเพิ่นก่อนบัดนี้
เออให้นางวันขยันกาละไก่
โอ้อ่าขนมมาฝาก
เออ
โดย
เพิ่น
ขนมเอาขนมมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ยปันกันกินเด้อลูกเด้อโดยปันน้องอามินตาแน่แล้วก็น้องไอ้น้อยแน่กินน้ำกันน้องไอ้น้อยนี่เพิ่นบ่กินได้บ่
อืม
เอ๊ะ หุ่นเด้
โอ้
โอ
อ้าวก็ตอก้จอกแล้วนี่
หุ่นเด้ไอ้
อืม
เนาะนี่
น้อยเอ้ย
กินนะ
จะอยากกินไหม
กินทันน่ะท่านกินบ่ทันน่ะ
กินบ่ทันแหละนางให้ชอบนะดิ
บ่แพ้เลย
อืม
อย่าญาติเอื้อดีแหละ
อืม เออ
เนี่ยสับแล้วเอาเฮ็ดรถลูกเฮ็ดหนึ่ง
น่ะ จ้า
โป๊บใส่นะคะโป๊บใส่
เจ้า เฮ็ด
วิธีแกะขนมเพิ่นคักอะไรพี่น้อง
โอ้ยมันกระปั้นเนาะมันกระปั้นเนาะ
บ่ได้เจ็บบ่ฮะ
อ๋อ ปั้นแดงกันนี่
บ่เจ็บบ่ลูก
บ่เจ็บบ่
มือจนแดง
จะได้ชูได้อันแกะขนมนี่ไผไผสอน
เออ
อ๋อน้องป่าอยู่เฮ็ดบ่อยู่น้องป่านะ
เจ้านี่ลูกอ่ะ อืม
โอ้
เอ้า
โอ้น้องป่าเฮ็ดแบบนั้นโดดอันนี้
เอ้า
โอ
อื้ ม
อ่ะ
บีบแตกฉันเลยเนาะ
เอ้า บีบแตกแล้วให้หมู่บัดนี้
อืม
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 อ่า
เป็นไง
เนาะ
น้องไอ้น้อย
แซ่บบ่ลูก
เป็นแซ่บแซ่บต้องเฮ็ดจังไดยกโป้นำเลยแซ่บ
จี้อ่ะอ
เอื อจังซั่นล่ะเนาะ
ม
แซ่บเพิ่นว่า
แซ่บเพิ่นว่า
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอากินน้องปลา
อืมน้องปลาบ่อยากบ่น้องปลา
น้ำปลาก็กินเนาะ
อืม
กิน
ยังเมื่อยไรไก่วะ อ่าเพิ่นเมื่อยไรไก่
น้องมินตาได้บ่กินบ่ขนมบ่อยากบ่อ้าวแกะบ่ได้บ่อื
เพิ่นจะเป็นคนแบบเงียบๆเพิ่นบ่ได้ค่อยปากเลยเพิ่นเว้าบ่เก่ง
ม เนย
แต่เอาออกในกระตุกนะมันบ่เห็นหน้าน้องมินตา เออ
เออแจ้งเนาะ
อืม
อืม
โอ้เอามาทางพี่แล้วข่อยจะเงานี่ ผู้
โอ้อีกบ่อตัวที่สองอ่ะ
โต
โอ้
ตัวที่สองอีกแล้วพี่น้อง
อืมเบิดแล้วบ่ตัวกันนี่นะ
แซ่บดีๆใช่ไหมเนาะเพิ่นว่าแซ่บอีหลีใช่บัดนี้
แซ่บเนาะ แซ่บแห้งนี่
เพิ่นเอิ้นสิอุ้มปบ
นู่น
บ่ได้กินได้
อืม
อืม
ย้านบ่อิ่มว่าซั่น
เอาเอาคำเดียวอยู่
เนี่ย
อืม
บอกคำเดียว
โอ้
ว้าว คำเดียวเลย กินได้อยู่บ่บาดเอ้า
แค้น
เอ้า
โอ้
มาเนี่ย
แค้นแท้ๆบาดดิ
ย เอาเตรียมน้ำแม่เตรียมน้ำแม่น้องปลา
เช็ดเช็ดแท้ๆเช็ดเช็ดชัดหลังคนแล้วบาดนี้
เนาะเฮ้ยวันนี้
มันใส่แค่แล้วบาทนี่
อ่ะ
เพิ่นแข่งกันได้แข่งกับกับน้องมินตาได้เนาะนี่
อืม
อืม
มาแข่งกับเอื้อยพี่เดี๋ยว
อืม
แข่
เขียนให้เบิ่ง
แข่งว่าแข่งว่า
อืม แข่งได้บ่
กินน้ำก่อนกินตัวนี้เบิดก่อนซะซะ
ตอนนี้กินขนมหลายบ่ได้เลย
อืม
เป็นอะไรไป
ยันบ่ <laughs> ยันเป็นเบาหวานกินหวานหลาย
ทางน้ำเป๊ปซี่แน่ติ
เลย
ทางอันนี้แน่
บ่
เอ้า
โอ้
จุ๊บ
โอ้ตัวที่สามเลยนี่เดี๋ยวถ้า
จบ ห่อที่สามพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสาน้องน้องป่าก่อนเอาเอา
เฮ็ดน้องปลาบ่ทันบัดนี้
ป่าน้องป่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อ
เออเก็บเงินื
ม
เฮ็ดถ้าเซ็งกันเด้อ
อืมเสียงไฟเบิดก่อนกัน
เซ็งกับน้องปลาบัดนี้เฮ็ด
กินเอากินเอาแล้วบ่แซ่บคักแม่นความเพิ่น
เฮ็ด
ผู้
มัน
ผู้นั่นกะ
โอ้บ่จักเหี่ยวจักหยังกันนี่อ้าอีกบ่นะเฮ็ด
จบห้าห้าถุงนี่เนาะ
อาทงว่าบ่นี้นะ
ว้าหาเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
อ๋อคือแซ่บอีหลีมันนี่
ผู้
อืม
ทางเดียวเบิ่งทางนั้น
มี น้องน้องมินตาคือบ่กิน
เอาไหมน้องมินตาเอา
อ้าเด้อ
สงสัยน้องมีตาเฮาแบบว่า
เป็นกรรมการ
เป็นกรรมการบ่
บ่เกรงเกรงใจ
เออ
เอาเอาเถอะครับน้องแอนน้อยเบิดหาท
โอ้
อ่า
งแล้วพื้
ว่าขนาดแน่น
อ่าอ๋อตกอ่า
โอ้
เอ้า
โอ้ต้องขี้ดินเลยโอ้
อ่า
ว้าว ใช่เลย
ลูกทีนี้เจ้าคือมวนโลดอะนะ
ไปยังลูกนะ
โอ้ย
เจ้าคือบ่ปัดบ่เป่าเลยลูกครีมบ่ติดบ่
คือบ่เป่าแล้วหนาเป่ามันคือบ่ยากจริงบ่ติดบ่
ครีมบ่ติดบ่ขนมเจ้าหั่น
อืมเจ้าบ่ได้เป่าแล้วบ่ลูกนะอ๋อยันบ่ทันน้องลูกปลา
กินเอากินเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่าบ่ทันอันเอื้อยเอื้อยลูกป่าเพิ่นเนาะ
ต้องขี้ดินก็บ่เฮ็ดโดดเนาะ
อืมสรุปแล้วจักถุงก็เพิ่นกินนะจะนับมาอยู่เจี้ยของเจ้าจักจักถุงหาเจ้ากินนะ
จักทงนับมึงอยู่
นับดูลูก
นับอยู่ทั้งหนุ่มนะ
อืม
ฮะ
อ๋อแปดธง
แปดทงบ่อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่งกล้องอ่ะ
ปาตะ
กินแค่ช่องทง
เบิ่งหากล้องอ่ะไห้เบิ่งอยู่
โอ้
อ๋อ โอ้มายังมานี่โอ้แมนแมนเพิ่นกินแล้วกิน
อืม
โอ้
แล้วก็ต้องเก็บมา
กินแล้วต้องทำความสะอาดเนาะ
เก็บอนามัยเนาะทำความสะอาดน้องปลาเฮาปลา
ดีแล้วล่ะเพราะว่า
เก่าเจ้าก็อิ่มสิบ่กินข้าวแล้วบัดกินฮอดแปดถุงพุ่นน่ะ
อืมเก็บมาใส่
ปลา
เออกินแล้ว
ข้าวเที่ยงกินได้บ่ลูกล่ะ
โอ้จะความแน่เนาะ
ยังทันได้กินสิได้หยังกินมื้อนี้ข้าวเที่ยง
เก็บกระไพ่กับ ติดนั่นทงตลอดก็
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
เพิ่นจะให้กับไพ่เพิ่นบ่มีเมื่อวานนี่
โอ้ มื้อเช้านี้เจ้ากินข้าวกับหยังลูก
มื้อนี้เพิ่นซื้อเอาเองเลยมื้อนี้เนาะ
อืม
หึกินข้าวกับหยังมื้อเช้านี้
ตัวน้องปลาเพิ่นกะ
กินกับชิ้น
น้องมิตามาเห็นน้ำมื้อนี้น้องเตี้ยกับน้องอ่ามวยบ่ได้มา
ชิ้นหยัง ชิ้นหมู
อืม
น้องมวย
ฮะ
เลย
โดยโอ
พากันนอนอยู่พุ่น
โอ้รับอ้ยู่พุ่น
อ้า
เจ้ายังไม่อยากกินข้าววะดิอยากกินข้าวแล้ว
เออเช่นเพิ่นดีนอนมาคืนนี่บ่
ฮะ อยากแล้วบ่ข้าว
ยัง
อืม
ฮะ
เพิ่น
ยัง
โอ้กินขนมเป็นหลายถุงคือสิบ่อยากข้าวแล้วบัด
กินดึกบ่แม่นกินดึกบ่
ตั้งแปดถุงพุ่นน่ะ แซ่บเนาะ
แซ่บ
เออแซ่บ
ข้างซ้ายกูบอก
โอ้
โอ้เอาเพิ่นมาส่งของน้องป่าว่าน่ะ
อ่า
ป้าปูนมาแล้ว
แม่นบ่คุณอยู่น้องป่าว่าล่ะคุณ
เอาเห็นยังนะจะเห็นยังลูกนะจะเห็นยังนะ
พี่แป๊ะ
ฮะ
เพิ่นกุ้มไป
จะเฮ็ดบีบเกบ่น่ะ
นั่นแหละก็
โอ้เพิ่นคือบ่บีบให้น้องเนาะเพิ่น
เดี๋ยวมาหาอะไร
ที่ว่ามาส่งอยู่น้องป่า
เพิ่นคือบ่บีบให้เจ้ากินนี่มาหน้าเพิ่นเพิ่นมาจังไปบีบแข้งทางแข้งทางบ่เฮ็ดบ่ซั่นน่ะ
มันจักชื่ออยู่
อ๋อเก๊กเก๊กเก๊กเลยเพิ่นบีบเนาะ
อ่าน่ะน่ะว่าแล้วเนาะ
อืม
เออ เจ้าเคยเฮ็ดบ่
อืม
เจ้าเคยเฮ็ดบ่แบบนี้น่ะหรือว่าเห็นในโทรศัพท์
เออบางทีก็เพิ่นกาไปกามาเพิ่นก็เดียวเพิ่นมันเขาเฮ็ด
ฮะ เจ้าเคยเฮ็ดนำแคมทางบ่
ที่แท้แม่นอ่า
โอ
บ่แม่นดารา
้ขอสัญญาณบีบเกเนาะ
อืม
โอ
อ้าวคือเผาเบิดดอก
้ป้าคอนกลุ่มๆมันพี่น้องเอ้ย
ละไมพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องปลา
บ่อน
ปลาเพิ่นอนามัยโดน
อนามัย
บ่อนมันเศร้าเนาะบ่อนห่มบ่อนเศร้ามา
เดินเพิ่น
น้องแอนน้อยเจ้ากินขนมได้
แขกคนมาแถวนี้
อ่
โหทั้งลุ่มเลยเนาะ
เจ้าเอาไปทิ่มใส่
า
ทางอ่า
แต่ลุ่มเลย
กองไฟบุลูก
อืม
เก็บจุบ้างละน้องแอน้อย
อ่า
อืมไผกินเจ้าได้กินนี่มึงแน่
เจ้าได้กินบ่นะ
อืม
โอ้โหน้องมินตากะแม่น
โอ้
ช่วยกันอนามัยพี่น้องเอ้ยเห็นเป็นเนาะ
ประกันอนามัยเดินพี่น้องเอ้ย อืม
กินแล้วก็รักษาความสะอาดนํ
แม่น
แต่ว่ากระสอบที่ว่าอาศัยนั่นไปทางใดวะบัดนี้น้องป่า
พูดแล้วบ่
จูดได้บ่จูดแล้วเนาะ
โอ้
อืม
โอ้จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต้องเก็บไว้น้ำ
เก็บมาหน่อยตัวกันเนาะ
อ่า
เอ
เก็บไปจูดน้ำ
เออเก็บ
อเด้อ
เถอะนะ
มาจุตรงนี้
ห่มนี่ก็เหมาะเจาะพอดีเลยห่มเย็นคักเดียวเนาะ
แม่น
อยู่ว่าแต่ละบ่อนนี่จะมีคนทุกบ่อนเนาะ
อืม เลยไปทั้งอื่นทั้งไกลมาที่นั่งอยู่ห่มนี่ก็เย็นพี่น้องเอ้ย
แม่นคือน้องอุทัยตะกี้กับโคมตุ้มนั่นเนาะ
โอ้
เหยียบตีน
ไม่
นึกว่านึกว่าไฟไหม้นะ
อ้าวมันหวยทั้งนะเหยียบตีนหมูตัวเองหัว
นี่เนาะ
แกล้งนะแกล้งเอื้อยอะไรนี่แกล้งเอื้อยลูกปลานี่นี่
จังหน่อยถือกันด้วยแกล้งคืนหน้าเนาะ
อืม เอื้อยแกล้งคืนให้นะ
อย่าคือใครแกล้งน้องมินตานะคือบัวซักเลย
ฮะ
เออ
แบบไหนจะเห็นแบบไหน
เฮ็ดได้ได
ขึ้นแล้วเมืองมินตาไปที่หาจากบินนี่อะขึ้น
เออ
ขึ้น
ลองลมจะไพ่เด้อ
ไป
มามือ
โอ้โหโหโห
เอ้า
เอาระวังเลยระวังเลย
เอ้า เห็นนั่งล่ะ เอ้า
น่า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 
พากันเมื่อยอัน
โอ้ย เนาะ
เมื่อยไล่ไก่แล้วมาโยกกันบัดนี้
อืม โอ้ย
โอ้น้องปลานี่
โอ้ ยเนาะ
ขอมือ
เป็นกำลังเหยาะกันพี่น้อง
อืม
อืมพากันจูขี้เหนียวขี้ตองแล้ว
แต่เก่าซ้ำนี่โอ้ยทำให้หมูดีลายชาลุตะกี้เนาะหายิ่งกับปอบม่วนเท่าได้นี่
เออมื้อนี้ถือว่ายังบ่มีไผเข้ามาถ่ายคลิปน้องเนาะ
แม่น
อืม
อืมถือว่าทางที่เราเป็นถ่ายทำบิดเลยเด้มื้อนี้เฉพาะมื้อนี้สิดอก
แมน
อืม
อืม
ผมแก้วแตกจะได้ปลาเด้อ
ยับเด้อหำ
ออกไหมครับ
ทำแพง
เออ
อ่าเพราะว่าเขาเผาของแก้วพร้อมเนาะ
อืม
ของแก้วเจ้าบอกว่าเก็บอันแยกเลย
เนี่ยบ่ได้แล้วแต่บื้อนะผู้เมื่อน่ะซึ่งภายนางอันนี้จนหามเตียงแหลกกับคนนั่งทางผู้ก็แก้วแตกต่ำเลย
แยกไว้ อืม
ป้าเตอ
อ้า
ลายด้วยเนาะนี่
ยับยับ
อืม
แตกดังแห้งนี่นะ
เจ้า
ยับเด้อยับเด้อ
อย่าปิดผานไว้เด้อ เอาผานออกเด้ออีแก้วเนาะ
กันตึมมันนี่ไผได้สิเล่น
เออจนจะชะใกล้จะช้ำกันเนาะใกล้จะหัวหัวเพ่งหัวเลยกับน้องมินตา
น้องอันป่าจักปี
สิบสาม
สาม
ผู้นี่สิบเอ็ด
แม่น
เดือนสองปี
อืม หากระเทียมหูเนาะ
โอ้น้องมินตาสิซ้ำเลย
สูสีกัน
โอ้
แม่นแต่ว่าน้องมินตาอยากอยากอาตัวพร้อมหน่อยนึง
เราเอาแนวอายแล้วเนาะ
อืม
อืม
น้องปลาสิสิตุ้ย
น้องอัน
ปวบ
อวบ
ปลานี่อุ้มขึ้นจะได้นี่
ฮะ นี่เลยวะ
อืม
อืม
เออมันขึ้นอยู่หันเด้
โอ้แข็งแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย
ป้า
จักโลน้ำหนัก
มันน้องมินตาเลยค่ะ
บ่
อุ้มเราได้บ่
อุ้มบ่ได้ดอกอุ้มค่อยขึ้นนี่กับบุญมีแหล้ว
ฮะ
เอ
เออ
บ่
เป็นเลขคือ
า
น้องมินตาจะอุ้มได้บ่
ว่าบุญมี บ่บ่น้องปลา
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
โอ้ข่อยละตัวใหญ่กว่าเราเนาะ
เป็นเลขคือว่าบุญมี
จักโลน้องน้องป่าจักโล
ห้าสิบสอง
ฮะ
อ่าคน
ห้าสิบสอง
ป้าที่สามมันอ้ายเดี๋ยวได้นี่
เจ้าได้
แม่นนะ
คนคือตัวน้อยๆนึง
โอ้ตัวหน่อยแต่น้ำหนักตัวมันแน่นได้
เนาะ
เออ
เนา
อืม
น้อยเน่นในบ่
ะ
เลย
เอ
บ่ปิดขี้หนูบ่
อ
น้อยๆห้าสิบโลพุ่นนะ
เนาะห้าสิบสองโล
ให้สองโลเนาะ
สักเตียสี่สิบแหละ
โอ้
อื่นมวยก็สี่สิบ
คือว่าเจ้านักหลายกว่าหมู่
บ้าอีเตียมันนอนบนนั้น
อืม
ของแหละ
ลงไหมบักหลาลงไหมตกไหม
เอาขึ้นไปยังงามนะ
ตกไหมทำลงไหม
ลงไหมลูก
มะขามสิได้มีมีแต่
ลงไหม
ถามบ่มีบ่มี
บ่มีเด้ลูก
มีแต่ไหวมันเนาะ อืม
กินมือกบมันนี่ดิ
อืมให้เขียนป้ายนี่
อะไรนี่เขียนใหม่
หืม
เขียนว่าจังไดเขียนอ่านให้ฟังหน่อยดู
ห้ามทิมขี้เหนียวสะซ้าย
เอาทั้งน้องปลาเขียนเองบ่นี่
โอ้จัดการได้หมดแล้ว
อ๋อ
น้องป่าบ่เป็นคนเขียนนะอืม
ห้ามทิ้งเหียซายในบริเวณนี้
หรือว่าแขกคนมาเนาะเพิ่นสิได้
ข่อยก็ทำตามคำสั่งเขาด้วยเนาะ
อัน
เจ้าคือผู้เขียนแบบว่า ในบริเวณนี้เส
เจ้าต้องชี้ปิดมาทางนี้มันไปสิอันนี้ปิดมากันเนาะ
แม่
ทางทางบ่
แม่นปิดมาทางนี้เวลา
อื้อข่อยสิติดป่ายใหม่โลดข่อยสิติดแท้ต้นมะขาม
แขกคนมาใหม่
ติดเมื่อหลอดเท่านั้นนี่สามต้นนี่
ขั้นขั้นกินแล้วนั่นทิมไว้นี่เด้อข่อยสิไปจูดเจ้าเขียนสิเด้อบัดนี้เด้อ
หอบเลย
อืม
เอาเอาเอาซอแล้วมาเขียนนำ
กินแรก
เออ
นี่
ก็ถึงไว้กองนี้ข่อยไป
คำแพง
นี่เห็นบ่
จู้เถอะ
อ่ะ
เอาซอนะมาเขียนให้น้องมินตาเอาซอมานี่สิดอกแต่สิเขียนมันสีขาวมันยังเห็น
เอาบ่เอากระปุกหมูตัวแตกนะมา ได้นะ
ได้ได้บ่
ได้ มันก็เป็นลิงซอคือกัน
อาจจะยังบ่ได้ถิ่มบ่
ขีด
อนุญาตช่วยเหลือกันเสียดอกเด้อ
อืม
อืม
รักษาความสะอาดช่วยเหลือหน่อยนะคะ
อืม
แล้วเลี้ยงหมูซอยด้วยใช่ไหม
นั่นแหละ
ให้ให้น้องปลาเว้าไทยให้ฟังดู
พูดไม่เป็น
เว้าเลยสักแก้ว
พูดไม่เป็น
อย่าให้อย่าให้น้องน้องป้ลาเว้าไปได้บ่ไทย
โอ
จะได้ข่อยเว่าไทยบ่เป็นว่าให้ฟังแหน่
มาไทยอยู่ว่ามึงอยู่
อืม
พูดไม่เป็นจ้าที่
ก็มีคน
อืมเอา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 อย่างที่
ไม่มีคนถามแล้วพูดไม่เป็นนะ
เอา
น
เอาสมมุติเด้
เอาแบบ
ะ
อสิถามสิถามสิถามน้องป่าเด้อ
แนะนำตัว
นะ
ฮะ
ถ้าสิถามเจ้าว่ามื้อ
ถามบ่
ตอนเที่ยงว่าเจ้ากินข้าวแล้วบ่สิเด้อ
นึกว่าให้เราแนะนำตัวภาษาไทยนะ
ถ้าสิถามแล้วแต่เจ้าก็แนะนำตัวว่าเป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยนะ
แม่นทุกคำ
เออเนาะ
อายุ
ทุกคำที่เขาถามไป
เนาะ
ให้ทั้งน้องปลานี่เฉลยออกมาเป็น
แม่แม่
เออเออลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะอ่ะลองเบิ่ง
ภาษาไทยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย
เออลอง
พี่น้อง
อ่า
ลองลอง
ลองถามมันอยู่สับแก้วเอา
เสียนะบอโท
เอ้าเจ้าบ่สิถามมันนี่
เอา เอาน้องป่ามื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
วันนี้หนูว่าจะรับประทานอาหารกับ แกงแกงปลา
โอ้
แกงปลา
ป่าตรงยังยังกินแกงปลาอยู่นี่
อ่า
นั่นมันเป็นปลาที่ว่ายน้ำได้ส่วนหนูไม่ได้อยู่ในน้ำหนูอยู่บนบก
โอ
อืม้เอาอ่าโอเคเนาะ
หนูอาบน้ำเฉยๆ
ใช่ค่ะ
อืม
เก่งเนาะเพิ่นเว้าภาษาไทยเนาะ
เออ นี่
ถือว่า
แม่น
เอาบัดนี้อันสิถาม
เอาให้สาวแก้วถามมัน
การแนะนำตัวบัดนี้เนาะ
อืมแนะนำตัว
อ่า แนะนำตัว
เนี่ยนะเว่าภาษาไทยเนาะ
อ่า
เว่าลองเบิ่งดู
อืม
ต้องต้องสวัสดีค่ะก่อนแล้วกันแนะนำตัวอันอย่างที่นะลองบอกดู
เออ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลูกปลานามสกุลชื่อมาริซอนค่ะ
เอาอายุ
อายุสิบสามปี
โอ
เขียน
้
พ่อแม่ พ่อถึงพ่อแม่ไปเลย พ่อแม่ได้เสียแล้วอย่างนี้
พ่อกับแม่หนูได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองพันเปีที่แล้ว
อ่าหนู ยี่ยี่ยี่ภาษาไทยต้องยี่ได้
เออ
หนูพูดไม่เป็นไง
อ่า
โอกาสเท่านี้ก็โอเคเด้อเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาอยู่ลาวได้หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ
เนาะเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็เว้า
เพิ่นอยู่แต่ก่อนอยู่ไทย
ม่วนเด้ม่วนเนาะม่วนคือเลย
จักปีน้องปะ
สี่ปี
สี่ปีอยู่อยู่ไส
อื ม
อยู่ <laughs> อยู่สุพรรณบุรี
อยู่สุพรรณบุร
อ๋อสุพรรณบุรี
ี เพิ่นว่าม่วนครับเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ย
อืม ถ้าเสื้อสายไทยเนาะ
โดยโดยโดย
แต่ข่อยเว่าข่อยยังเว่าบ่เป็น
อันนี้จังหวัดลูกครึ่งแท้เนาะ
อืม โดย
แม่น
แม่น
เว้าภาษาไทยก็เก่งแท้เนาะ
จ้าจ้า
เว้าไทย
วันนี้จะทำอะไร
วันนี้ไม่มีอะไรทำมีแต่แบบว่าถ้าสร้างหลุมน้ำไม่ทันก็จะไปหลุมน้ำให้
โอ
อ๋อจะไปช่วยช่างเขาเนาะ
้
ใช่ไปช่วยสร้าง
อืมเจ้าเจ้าเจ้าเพิ่นเว้าไทยก็เป็นพี่น้องเอ้ยเว้าก็ม่วน
เว้าไทยก็โอ้เนาะ
เว้าเพราะเนาะเว้าเพราะ
เว้าม่วนดีเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ผู้นั้นได้ซะน้องมินตาเป็นบ่พี่ละ
เว้าไทยให้ฟังดูน้องมิตา
น้องมินตาเว่าคำถามความไทยนี่อย่างหนีด้วยแล้ววะ
โอ้ย เว้าบ่ได้แล้วว่ะ
กินหลังใช่ได้น้องมินตานี่
อืมเลยเลย
เอ อว่าบ่ได้วะลูก
เขาว่า ว่าเป็นภาษาลาวอยู่อะน้องมินตาว่าเป็นภาษาลาวในน้ำสื่ออยู่
เออ
ได้บ่เจ้าลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูหาเว้าให้ฟัง
ได้ได้ปะ
ว่าเป็นภาษาลาวเฉยๆ
ดู อืม
เออ คือน้องอัน
สบายดีน้องชื่อหยังกะว่าไปเลย
น้องป่าน
ลุกขึ้นมาเถอะ
เออ
เยอะ
เออ
ลุกขึ้นมาเยอะ
เอออ่ะ
อืม ลองเว้านู่นมิตา
แนะนำตัว
ลอง
เว้าดูเ
เบิ่ง
คือลอง
ฮ็ดคือเว้าคือน้องปลาลองดู
บ่เป็นว่า
เอ้า
อ่า
เป็นภาษาลาว
อ่าแนะนำตัวเว้า
ชื่อชื่อเจ้าชื่อ
หากบ่บ่เว้าไทย
ห้างแบบไปโรงเรียนแบบว่าเพิ่น
โอ้ย
เออ
ถามว่าน้องสื่อหยัง เออสื่อสิเป็นคนถาม เจ้าสื่อหยัง
เออ
เพราะบ่ถามก็ได้แบบว่าแนะนำตัวสิสบายดีน้องชื่อมินตาหรือว่าท่านที่อายุอ่า12ปีหรือว่า13ปีก็ว่าไปแล้วก็
เออ
น้องอยู่เรียนอยู่ห้องนั้นห้องนี้อะนะลองเบิ่งดูหะเป็นบ่
ทำไมลัง
อ้าวมันเขินเนาะมันอาย
เออยังอายเขินอยู่
เออ
น้องมินตานี่ถือว่าการแสดงยังบ่ได้เด้อน้องมินตานี่
แบบอ่าภาพแบบบูบวาบมากพี่น้องเนาะ
น้อง ปูปลานี่สุดยอดเนาะ
เวลาแดดมาเนี่ยกะ ภาพก็สิบ่อยากแจ้ง
อืม
อืม
แม่น
มันแบบมีแสงแดดสะท้อนเลย
เพราะว่าเราถ่ายภาพของเสด็จเนาะ
มันก่อนเนาะ อืม
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ย
โดย
มันบ่อยากนั่นปานใดเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยว
แม่น
ปีนเข้าทางห่มพี่
ที่ที่
ภาพมันก็สิบ่งาม
แม่นแม่นแม่น
มาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้เออเออทางนี้เนาะ
พี่น้องเอ้ย โอ้ย
เออ
เออ
อืม
อืม
เออใครคือที่คำแพง
กินแล้วบ่อันนั้นคือว่าหยังน่ะกิน
ตอนแตะก่อนนะกินแล้วทีมบอลนี่ทีมมาถึงบอลทำโค้งแต่ตอนนี้เขาเขียนผักหามทีมขี้เหนียวสะซ้าย
กินแล้ว อ๋อเขียนทับใหม่
กินแล้วให้ทีมกองนี่เดี๋ยวค่อยสิมาจูดว่าสิการุณา
กรุณารักความสะอาดรักษา
ความสะอาดช่วยกัน
สิ่งแวดล้อมช่วยหน่อยนะคะ
อื
อืม ม
อืม
ถ้าเพิ่นเฮียนนี่ยังสิเฮียนเก่งเนาะ
แม่น
มึงเพิ่น
ถ้าเฮียนนี่เฮียนซีอันกว่านี้
จังสิเก่งเนาะจังสิฉลาดอยู่
แม่น
สลาดเป็นแบบว่า
เด้อ น้องปลา
คือว่าน้องป่าเคยเฮียนอยู่ไทยบ่เคย
เคยอยู่
อืม
จึบ
ถ้า
อืม
หนึ่งตอน
เฮียนอยู่ไทยนี่เก่งเด้
เคยจ้าสิเลย
เคยค่ะ หนูเคยเรียนอยู่ที่กรุงเทพมาก่อนแล้ว
โอ้อือฮึ
อ่าเด้อเนาะแดดดีมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นฮ้อนฮ้อนมื้อนี้เนาะ
ดีเทอมีห่มไม้พี่น้องเอ้ย
แม่งขนุนบ่มีบ่อันนั้นน้องป่าต้นมะขามน่ะ
มี
บริการบ่
บริไปโค้ง
เอ้า
ไปโคมบ่มี
เลย
น้องมินตามาให้เพิ่นนี่เด้อบัดนี้มีบ่เจ้า
แต่บ่ได้ซื้อ เลย
อ่า
อ๋อ
มาชวนน้อง มาชวนน้องปลามาอันเอาแมงขนุนนี่นะ อยู่แถวห่มนี่
อยู่ต้นนั้นเนาะ
เลยพอได้ขัวกินอยู่ได้นี่
แม่นอืม
โอ้ยยังกุบกุบโคบลงเนาะ
ใบขามแล้วเจ้านั่งอยู่ต้นขามเนาะ
อืมเป็นตัวเบอร์
น้องไอ้น้อยก็มาดินน้ำเว้ยคู่มือบ่ลูกหึ
หึ
บ่แม่
เป็นบางมือบ่
ได้แต่ยิ้มได้น้องไอ้น้อย
โดนๆกันมาเทื่อนึง
เออกะ มื้อใดว่างๆก็มาดินน้ำกันสิแหละจังบ่เหงาลูกหละเอ้ยเนาะ
เพิ่นเปลี่ยนกระเป๋าเลยแท้มื้อนี้คือกระเป๋าสีนี้มื้อนี้
อ่าเป็นหมู่เป็นคู่กัน อืม
แม่นยัง
เมื่อวานนี่กระเป๋าสีแบบหนึงเนี่ย
โอ้เปลี่ยนกระเป๋าอีกแล้ว
เออเปลี่ยนกระเป๋าอีก
เอา
เอ้า
เลย
ระวังในลมได้อ
โอ้รุ่นเจ้วะเป็นกระเปลี่ยนน่ะเนาะ
เจ๊กระเป๋าแปด
เจน้อง
คือกระเป๋าแปล
เออ
ลูกปลา เจน้องลูกปลาอะไรเนาะ
อืม
เจ๊เจ๊ยืมตังค์หน่อยอ่ะ
เออ
หนูไม่มีตังค์อะมีอยู่ก็ไม่เยอะ
เออ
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 เสียงหน่อยลาลูกป้า ยืมเงินแน่วะ
ส่วนมากนี่น้องปลานี่เวลาได้เงินแล้วไปซื้อหยังมากิน
ก็บ่
แม่น
แม่น
ชื่อหยัง
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้
จุดเด่นนะเวลาเวลาหิวเวลาอยากนี่สิไปซื้อหยัง
บ่ได้ชื่อบ่
กินแต่เพอ
เพอ
อ๋อส่วนหลายกิน
โอ้
อยู่ไส
เพอ
น้องผมบ่อยู่ในบ้านบ่
ในบ้าน
ก๋วยเตี๋ยวเหรอวะ
อืม
ใช่แล้วก๋วยเตี๋ยว
ช่วยเท่าไรน้องปลา
ใส่สิบห้า
โอ้
ถ้วยสาม
ตัวสิ
ชามละยี่สิบห้าบาท
โอ
เอ้อ
อืมโอเคเนาะ
ขอสามคือหลายแท้เนาะ
แม่นคือสิเต็มกระซ้ำเลยเนาะ
คือคือสิหลายชาม
คือหลายอ่า
ไปซื้อวันนี้เว้าภาษาไทยเด้อวันนี้
แบบนี้ แบบนี้แหละข่อยไปไปประเทศไทยตะกี้นะ
เป็นจั่งใดเว้าให้ฟังหน่อยดูบ่บ่สุก
เนาะ
เอาข่อยไปห้านเพอเนาะหมู่ชวนไปห้านเพอแล้วหมู่ว่าเอ้ยเอายังเอาไปได้ว่ะเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ว่ะก๋วยเตี๋ยวหมู่ว่าเอาโอ้ยเหรอเส้นว่าเส้นเล็กคือสิน้อยแท้เอานะเอาเส้นใหญ่ว่ะเอาเอาซ้ำหนึงว่ะหมู่สั่งมาป้าตัวเป็นเป็นชามบ่กินบดบ่ว่ะแต่เส้นใหญ่ก็เส้นใหญ่นี่ก็ช่วงชีวิตเฮาคิดว่าเป็นคือเผอบ้านเฮานี่นะเนาะ
ก็เอาหลายแท้บัดนี้ติ
แม่น
โดย
บัดแล้วเส้นใหญ่กว่านี้เด้เฮ้ย
เออ
โอ
ป้าโตว่าตายกิ้นกินเป็นอยู่บ่ว่ะ
เนอะ
เนาะ
แม่น
คือข่อยเนี่ยไปสั่งเอาถ้วยหนึ่งว่าซั่นบ่จักถ้วยหนึ่ง
บ่จักบ่
บ่จักได้ถ้วยหนึ่ง
อืม
อืม
ต้องชามเขาเอิ้นชามเลย
ซ้ำหนึ่งอยู่ติ
เออถ้วยหนึ่งนี่เขาบ่จักได้เขาเจ้าบ่จักได้ถ้วยหนึ่ง
แม่น
ข่อยเคยสั่งก่อนสิ
ข่อยก็ว่า
ห้องบ่คือกันเนาะ
ว่านี่
กินหมดอยู่บ่ข่อยว่าก็ซามหนึ่งเห็นเนาะบัดยอมาแล้วบัดโอ้ยถ้วย
อ่านไหมอ่านเป็น
ถ้วยเพอบ้านเฮานี้ว่ะ
ยกให้อ่านอะ
อ่านยังน่ะน้องปลา
อ่านให้ฟังมึงดูล่ะ
บ่เคยมาไทยจักเทื่อบ่
อ่านอย่างนี้มัน
อืม FC บ่น้องปลา
บ่ แม่น
FC แชทหาบ่แชทถาม
เออ FC ทักหาน้องปลาพี่น้อง
อ่านภาษาไทยแต่ว่า ไม่เคยมาไทยหรอ
อ่าลืมตัว
ไม่เคยจ้าไปเลย
ตอนนี้และโหดเยอะ
โอ
ใจ
อ่านให้ฟังอ่าน
้
ปอตะ
ฟังให้ฟังมึงดู
ใช้ใช้น้องปลามึงอยากมึงอยู่ห่ะปลา
ยาวเหยียดเลย ปอ
เถอะอ่านอยู่อ่านมึงอยู่
เป็นสาวแถวผมจะ
สามารถกินถ้วยเนาะ
ภาษาลาวบ่น่ะ
ภาษาไทย
เออน้องปลาอ่านได้บ่
อ่านได้อยู่อันนี้เพิ่นยังให้ไปเฮ็ดบัตรประชาชน
โอ
อ๋ออันนี้เพิ่นเป็นพ่อฮักบ่หรือว่าจังไดเนี่ยหรือเอื้อย
้
มีแต่พอห่าง
เออ
เออเพิ่นอยากให้เฮ็ด อยากให้น้องปลาไปเฮ็ดบัตรประชาชน
แล้วน้องน้องปลาตอบเพิ่นว่าจังไดซะจังว่าจังไดเฮ็ดจังได
อื มสร้างบ้านแล้วก่อนจะค่อยไป
อ๋อ
อืมเฮ็ด
อืม
แบบ
แบบบัตรประชาชนเฮ็ดเป็นคนแบบสองชาติใช่บ่
เห็นนะบ่เตียงข้ามไปไทยสิแล้วกินอะไรน้องปลา
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่
แต่มีอย่างเดียวที่ไปบ่ได้
เป็นอะไร
เมารถ
เงินบ่ โอ
เมารถ
้คิดว่าเงิน
อ๋อนึกว่าเป็นคนเมารถบ่
แม่น
อืมอืม
โอ้
ถ้าเราไปเฮ็ดบัตรประชาชนก็
เตรียม
ก็สิสำบายเนาะสาวแก้วเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเรามีครบหยังเนาะ
ก็สะดวกสบายเด้
เฮาไปพุ่นกะ
ไปพุ่นก็อยู่สำบายเนาะ
เฮาเฮ็ดบัตรอันนี้เด้เฮาเฮ็ดบัตรสปอร์ตไปเนาะ
แม่น
นั่งดีๆแม่คำแพง
บ่แล้วก็คือน้องป่าครับ คือเฮ็ดนั้นเราก็เป็นคนแบบคนสองชาติเนาะ
หากบ่เฮ็ดได้บัตรสปอร์ต
แม่น
เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดบัตรบัตรขาวไปกะไปเป็นคนไทยเลยอยู่พุ่นน่ะ
อืม
ไปสามมื้อบัดนี้เฮาสิมาลาวเฮาก็เฮ็ดบัตรขาวพุ่นมาพี่
เพราะว่าถือ ถือถือใบแจ้ง
อืม
แบบนี้นะ
เกิดไปแล้วเนาะถือใบแจ้งเกิดไป
อืม เพราะว่าน้องป่ามีอยู่แล้วใบจะเกิดเรียบร้อยเนาะ
ถือไว้ดีๆเด้อรักษาไว้ดี
อืม
เสียก็เป็นหยังดอกมันมีอยู่สองใบ
โอ
ๆมีสองใบ
มีสองใบ
้
อ๋อ
อืม
มีสองใบ
น้องป่าเกิดอยู่พุ่นเลยบ่
แม่น
น้องเกิด อยู่ไสก็จะเว้ากันนะ
อือ
อยู่ไสก็
อยู่สุพรรณบุรีแต่ที่เกิดหาอยู่นครปฐม
สุพรรณบุรี
โอ
อ่ะโรงพยาบาลเนาะอยู่โรง
้
จังหวัด
พยาบาลนะ
โรงหว
นครพระปฐม
อืมอืม
เอาว่าจังได๋ล่ะครับคือสมอยอยู่
อ่ะสิได้ขอถูกกลับบ่มันนี่
แม่น
มันก็สิประมาณนี้เนาะ
คือว่าเนาะย่าน้องป่าเพิ่นอยากเข้าเลยเนาะ
แม่น
ว่า
คือว่าใกล้สิเที่ยงนี่ได้นี่เนาะ
บางทีก็มาเพิ่นได้จับไก่เลยเนาะ
อืมอะไรรับ
คือสิหิวข้าวแล้ว
จับไก่
จะไป
แต่เบิ่ง
บุ่มเบิ่มอยู่กันนี่ก็
ก็คือ
เชี่ยวเชียวอยู่พี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแล้วจักบ่
ยัง
อืมคือได้จับไก่ซะจับไก่สิต้มถาพวกง่ายบ่อื ม
แต่จับบ่ได้จับ
เจ้าบ่ได้ซ้ำ
โอ้ยบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังลูกล่ะ
กลางเว้นเนาะอะไร
อืม
โดยโดย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขอบมุกขอบใจละลาย
โอ้ยคำจับได้ โดยคำจับได้ก็สิให้ปล่อยแต่บ่ให้ฆ่าดอก
โดยโดยเนาะ อืม
ขับจีทัน
มันก็ย้อนตายคือกันเด้ย
เออคำเจ้าจับได้เมื่อกี้นี่ฮะ
ยันคอยจับบีบคอมันอย่างเงียบไปเลย
โอ้
เนาะ
ย
อ้าเนาะ
เออเลยทางป่าเพิ่นก็เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย
บ่ให้ แม่น
โดยโดย
โดยอ้าวสะโอเคเนาะ
โดยโดย โอเคท่านทางเฮาก็
ทั้งแม่นทั้งเฮาสี่คนกันเนาะ
สิได้ขอตัวกลับเนาะ
ก็สิได้ขอตัวกลับกันเด้อน้องเด้อ
โดย โดยอ่า
เลย
อ่ะ
สบาย
อ่าสบาย
สำบายด
ดี
ดี
สบายดีีโดยโดย
โดย
อ่ะอยู่ก็อยู่ก็เฮา
โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้โอ้ได้ลมกับน้องป่าเป็นเป็นทีมห้อยเนาะโอเคถ้าอ่าทางทีมงานเฮาหรือว่าบาจีพองนี้พอผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องอีพีทุกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกะจุดท่านี้บาวจีพองก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันในเด้อพี่น้อง。